ได้เกิดเป็นเทวดาบนสวงสวรรค์เทวโลกก็มีแล่หวยมือหนึ่งยังมันสิพัดไปใส่แหน่บาทนี่ล่มอีพอเอ๋ยจักสิเป็นอย่างแหน่อันนี้ก็มากจนเกินไปอยากจะให้ชาติหน้าดีถ้ามันมีจริงรับผิดชอบไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ท่านก็เลยสอนถึงโทษของมันโทษของสวรรค์บอกว่าสวรรค์นี้มีโทษมากมีความแปรปรวนมีความไม่เที่ยงอัสสาทะรสอร่อยของกามอันเป็นทิพย์นั้นยิ่งกว่าความเป็นมนุษย์ขนาดเป็นมนุษย์มีผัวมีเมียมีลูกธรรมดาลูกตายเสียผัวเมียตายจากยังคิดถึงกันจนเป็นทุกข์ร้อนจนจะทนไม่ไหวกามอันเป็นทิพย์ยิ่งกว่านี้เมื่อมันแตกไปจะมีทุกข์ขนาดไหนท่านจึงบอกว่ากามนี้มีโทษมากมีความเอิบอิ่มน้อยมีความทุกข์มีโทษอันร้อนแรงอยู่ในกามนั้นท่านก็ตีกามอย่างหนักหน่วงเลยตีสวรรค์พรรณนาโทษของสวรรค์เราอาจจะไม่เคยได้ยินเลยพระพุทธเจ้าพรรณนา